สวัสดีค่ะนักเรียนในวันจันทร์ที่ 24 เดือนมกราคม พศ 2565 นะคะ พบกับครูน้ำในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .5 วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันต่อในเรื่องของแผนภูมินะคะ แต่ในวันนี้นะคะ ก็จะมีการเขียนแผนภูมิแบบเส้นนะคะ หรือเรียกว่าการอ่านกราฟเส้นนะคะ การอ่านกราฟเส้นคืออะไรนะคะ จากเดิมแผนภูมิแท่งใช่ไหมคะ แผนภูมิแท่งเนี่ยเรามีการเปรียบเทียบ 2 ข้อมูลใช่ไหมคะ แต่กราฟเส้นเนี่ยนะคะ เป็นการนำเสนอข้อมูลโดยใช้จุดและส่วนของเส้นตรงที่ลากเชื่อมต่อจุดแสดงการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง ตามลำดับก่อนหลังของช่วงเวลานะคะ กราฟเส้นเนี่ยนิยมใช้กับข้อมูลที่แสดงการเปลี่ยนแปลงตามลำดับก่อนหลังของเวลานั่นเองค่ะนักเรียน เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านกราฟเส้นพร้อมครูเลยนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างกราฟเส้นนะคะ เขาบอกว่าข้าวเปลือกที่ครอบครัวชาวนาผลิตได้เมื่อ พศ 2556 ถึง พศ 2560 นะคะนักเรียน นักเรียนคิดว่ามันเป็นเวลากี่ปีคะ 5 ปีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาข้อมูลของแต่ละปีนะคะ มาลงบนกราฟเส้นนี้นะคะ นักเรียนดูนะคะ แกน x นะคะ แกน x ก็คือแกนในแนวนอนเนี่ยแสดงพศนะคะ ตั้งแต่พศ 2556 จนถึงพศ 2560 นะคะ ส่วนกราฟในแนวตั้งก็คือแกน y ใช่ไหมคะ แกน y เนี่ยแสดงปริมาณตันนะคะ ก็คือข้าวเปลือกนะคะ จะมีหน่วยเป็นตัน ตันก็คือ 1,000 กิโลใช่ไหมคะ แต่เขาเริ่มที่ 20 เรารู้ไหมคะว่า 20 คือกี่ตัน ก็ 20 ตันใช่ไหมคะ 22 24 26 28 จนถึง 30 ตันนะคะ กราฟนี้เมื่อดูกราฟเพียงอย่างเดียวนะคะ นักเรียนสามารถตอบได้ไหมคะ ว่าในปีพศ 2556 เนี่ยผลิตข้าวเปลือกได้กี่ตัน นักเรียนคิดว่าผลิตข้าวเปลือกได้กี่ตันคะ จุดเริ่มต้นก็คือจุดที่ 1 เลยนะคะ นักเรียนดูนะคะ พศ 2556 ใช่ไหมคะ ในช่องเนี่ยนะคะของกราฟนะคะ ก็คือจาก 22 ไป 24 เนี่ยมันห่างกัน 2 ใช่ไหมคะนักเรียน เพราะฉะนั้นกึ่งกลางของตรงนี้นะคะก็คือ 23 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นในพศ 2556 เนี่ยนะคะ ผลิตข้าวเปลือกได้ 23 ตันนะคะ คราวนี้นักเรียนมาดูนะคะ ตัวอย่างการอ่านกราฟในทางด้านขวานะคะ จริงๆก็คือพศ 2556 ผลิตข้าวเปลือกได้ 23 ตันนะคะพศ 2557 ผลิตข้าวเปลือกได้ 25 ตัน ถ้ามันตรงกึ่งกลางเนี่ยนะคะ นักเรียนก็เท่ากับเพิ่มขึ้นมา 1 ใช่ไหมคะ เพราะว่าระหว่าง 24 ไป 26 เนี่ยมันมีตรงกลางก็คือ 25 ถูกไหมคะ นะคะ อันนี้ก็คือการฝึกอ่านนะคะ กราฟต่อไปมาดูนะคะ พศ 2558 ผลิตได้ 26 ตันพอดีนะคะ ตรงกับ 20 เส้น 26 พอดี เราก็จะอ่านได้ง่ายหน่อยใช่ไหมคะ ถ้ามันตรงเส้นพอดี ต่อไป พศ 2559 เนี่ย ผลิตข้าวเปลือกได้ 24 ตัน 24 ก็ตรงจุดพอดีเนาะ ต่อไป พศ 2560 นะคะ ผลิตข้าวเปลือกได้ 27 ตัน 27 ก็อยู่ระหว่าง 26 กับ 28 ถูกไหมคะ มันไม่ยากนะคะ นักเรียนในการอ่านกราฟเส้นนักเรียนดูจุดแล้วก็ดู ตัวเลขนะคะ ในทางการอ่านเนี่ยตัวเลขของเราเนี่ยนะคะ บางครั้งก็เพิ่มขึ้นทีละ2 ถ้าอยู่กึ่งกลางเนี่ยให้นักเรียนจำไว้เลยว่าต้องเป็นครึ่งหนึ่งนะคะของก่อนที่จะไปถึงด้านบนนะคะ คราวนี้นะคะเรามาดูแบบฝึกหัดของเรานะคะ นักเรียน แบบฝึกหัดของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับการอ่านกราฟนะคะ ก็จะมีคำถามมาให้นักเรียนเนี่ยอ่านกราฟต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะซูมให้นักเรียนดูนะคะ อยู่ในหนังสือหน้าที่ 258 นะคะ นักเรียนเดี๋ยวครูจะมาอ่านกราฟข้อที่ 1 ให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่าค่าใช้จ่ายของเด็กชาย กรพัฒน์นะคะ ในเวลา 1 สัปดาห์ ในแกนแนวนอนก็คือแกน x นะคะ แสดงวันเวลานะคะ นั่นก็คือตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์นะคะ เวลา 1 สัปดาห์ แล้วก็ในแกน y ในแนวตั้งเนี่ยแสดงเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าใช้จ่ายเนี่ยเริ่มจาก 90 แสดงว่า กรพัฒน์เนี่ยนะคะใช้จ่ายมากกว่า 90 ทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่ 0 ถึง 90 เราไม่ต้องเขียนนะคะ เป็นที่รู้กันว่าเขาเนี่ยนะคะใช้เงินเกิน 90 ทุกวันก็คือตั้งแต่ 90 จนถึง 130 นะคะ ในแต่ละวันนะคะ ต่อไปมาดูคำถามที่ 1 ค่ะ ในวันใดที่เด็กชายกรพัฒน์เนี่ยใช้จ่ายมากที่สุดเป็นเงินกี่บาท ใช้จ่ายมากที่สุดแสดงว่ากราฟต้องสูงที่สุดนะคะ นักเรียน เส้นกราฟไหนจุดไหนที่สูงที่สุดคะ จุดของวันพุธนะคะ เป็นเงินกี่บาทคะ ก็ดูมาทางแกน y นะคะ เป็นเงินกี่บาทเราก็ดูจากจุดไปยังแกน y นะคะ ก็เป็นเงิน 125 บาทนะคะ นักเรียนไม่ยากใช่ไหมคะ ให้นักเรียนทำทุกข้อเลยนะคะ เขียนโจทย์แล้วก็อ่านกราฟนะคะ ไม่ต้องวาดกราฟนะคะ นักเรียนสำหรับคาบนี้ก็มีเนื้อหาเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คาบหน้า สวัสดีค่ะ